สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้นะครับ ทำการคัดทุเรียนเสริมรากนะครับ เป็นหมอนทองเสริมราก ซึ่งอรอขึ้นของไปที่จันทบุรีนะครับ ของลูกค้า รอบนี้ก็เป็นหมอนทองทั้งหมดนะครับแปดร้อยต้น นะครับ ใช้ลูกค้านำรถลงมาเองนะครับ เป็นสิบล้อพ่วงนะครับ ลูกค้าเขาทำเกี่ยวกับโลจิสติกส์นะครับ ก็เอา สินค้าลงมาภาคใต้แล้วก็เอารถลงมาขนขึ้นมาเอง นะครับ โดยปกติเราก็หารถให้ลูกค้า ถ้าลูกค้ามีรถเองก็สามารถเอารถเองนะครับ การขนส่งก็ ขึ้นอยู่ระหว่างลูกค้ากับ รถขนส่งได้เลยนะครับ นี่ครับนี่เราก็ทำการคัดนะครับ อันนี้ก็หมอนทองสามรากนะครับ ก็จะเป็นหมอนทองสามรากทั้งหมดถุงตัวนี้นะครับ ก็แปดคูณสิบหกซึ่งเป็นถุงใหญ่นะครับรถ เอ่อมันซ้อนสูงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถุงใหญ่น้ำหนักเยอะแล้วมันจะไปกด นี่คือชุดแรกนะครับที่เราทำเราเลี้ยงนะครับ ชุดนี้คือเราเลี้ยงเอาไว้ นะครับ คือปกติเราถ้าในช่วงของหน้าแล้งเนี่ย นะครับ เราจะมีโอกาสได้เลี้ยงนะครับอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นชุดแรกนะครับ แล้วก็จะมีชุดรุ่นสองนะครับ รุ่นสองชุดนี้นะครับ ก็จะอ่าเล็กลงมาหน่อย แต่ว่าก็เราคัดต้นที่แตกฟอร์มทั้งหมดนะครับ เราสังเกตนะครับ ต้นที่ยอดเดินเนี่ยครับลักษณะของเนี่ยยอด นะครับ ยอดขึ้นอย่างนี้คือยอดมันสามารถเดินนะครับ หรือบางต้นที่เราได้ยอดแล้วนะครับ เราก็ นะครับคัดพวกนี้ นะครับพวกนี้ก็คือชุดแรกเนี่ยเราก็ได้ ยอดที่หนึ่งนะครับ ยอดที่หนึ่งกำลังได้ยอดที่ที่สองแล้วนะครับ ส่วนชุดเนี้ยก็คือได้ยอดที่หนึ่งนะครับกำลังจะยอดที่สองชุดนี้ชุดแรกนะครับ เราได้ยอดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว นะครับ ก็คือเราเราคัดลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ก็คือพวกที่ยอดเดินอ่าการที่ยอดเดินนั้นแสดงว่าระบบรากนะครับ ก็พร้อมที่จะเดิน นะครับ ก็ผมคัดเป็นเป็นช่องไว้นะครับ ช่องละห้าสิบฝั่งนี้ห้าสิบฝั่งนี้ห้าสิบนะครับ แถวละห้าต้นนะครับสิบแถว นะครับตรงนี้ดูยอดนะครับ ยอดที่กำลังเดินยอดอ่อนกำลังเดิน นะครับ เราก็คัด นะครับนี่ชุดอ่าชุดชุดนี้นะครับก็คือเนี่ยครับยอด ถ้าอ่าปกติยอดแก่นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นฟอร์มอันนี้ก็คือยอดอ่อนก็คือยอดเดินหมดพวกนี้คือเราเวลาคัดของนะครับ เราดูที่ยอดนะครับ ดูที่ยอดแล้วก็ดูที่แผล นะครับ ดูลักษณะของแผล นะครับ เนี่ย อ่าดูแผลเป็นหลักนะครับ ดูแผลดูแผลดูยอดนะครับ อ่านะครับ ดูแผลดูที่ยอดนะครับ ยอดเดินดีนะครับ พวกนี้ยอดเดินดีก็คัดออกมานะครับ ทั้งหมดก็อันนี้จะเป็นสามราก ทั้งหมดนะครับ นะครับอันนี้ก็ แปดร้อยต้นนะครับรอบนี้แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือสองร้อยต้นสำหรับลูกค้าอ่าเราก็คัดแยกเอาไว้แล้วนะครับนี่คือชุดที่เราต้องเลี้ยงนะครับพวกนี้ก็จะมีอ่า ปัญหาหลายๆอย่างนะครับอ่าเนี่ยครับชุดที่เราต้องเอามาเลี้ยงนะครับ อ่าชุดที่เลี้ยง นะครับเลี้ยงชุดนี้ก็เหลืออยู่เยอะนะครับชุดที่เลี้ยง ที่ไม่สมบูรณ์นะครับแผล แผลไม่สนิทนะครับแผลไม่สวยยอดยังไม่เดิน นะครับยอดยังไม่เดินอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการ เลี้ยงเอาไว้ก่อน นะครับเราคัดทั้งแปลงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราทำไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ ครับอันนี้คือชุดที่เราเห็นที่ปักไม้อยู่นี้คือต้องเอามาเลี้ยงนะครับเอามาเลี้ยงเอาพ่นยาบางต้นก็เป็นมีพวกเพี้ยลงนะครับพวกเพี้ยลง เดี๋ยวเราก็จะมาแยกแล้วก็อัดยานะครับ อ่าพวกนี้ก็เนี่ยครับยอดเดินนะครับบางต้นก็มีเพี้ยบ้างนะครับเดี๋ยวก็มาลงยาสักรอบสองรอบก็ หายนะครับเพราะว่า เออมันอยู่แน่นนะครับเราฉีดยายาก เนี่ยครับพอเราต้องคัดพวกที่สมบูรณ์ออกมานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำการฉีดยาอีก นะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับพวกที่ยอดมัน ยอดไม่เดินนะครับเนี่ยยอดไม่เดินยอดไม่ไปอย่างเนี้ย นะครับยอด ก็คัดออกก่อน ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการแยกแล้วก็เลี้ยงเอาไว้ นะครับอ่าชุดตรงนี้นะครับที่เราทำการแยกออกไป นะครับ ก็บางบางต้นนะครับ เนี่ยครับก็บางต้นมีนะครับ ปัญหา นะครับ บางทีต้นสวยอย่างนี้สวยนะครับแต่ว่าเนี่ยครับราก รากเปื่อย เนี่ยครับเอ่อเราก็เลือกออกมานะครับเพื่อ พ่นยานะครับยาเชื้อราแล้วก็ยาแมลงยาเพี้ยนะครับไปให้ลูกค้า ครับอันนี้เราก็แยกออกมาก่อนหน้านี้เมื่อวานนะครับเมื่อวานเมื่อวานคืนเราก็ฉีด นะครับยาไปรอบหนึ่งนะครับเน้นตั้งแต่นะครับบนใบแล้วก็ใต้ใบนะครับ นะครับฉีดยาไว้แล้วก็ให้ พึ่งแดดพึ่งลม นะครับยาแห้งก็อย่างน้อยถึงมือลูกค้าก็ลูกค้าไม่ต้องพ่นยานะครับไปถึงก็ พร้อมที่จะปลูกหรือเอาไปวางนะครับแล้วก็ฉีดยาค่อยรอบต่อไปได้เลยนะครับ นะครับชุดนี้ก็นะครับบางต้นก็เนี่ยแผลก็มีปัญหา นะครับ อันนี้ยอดกำลังเดินสวยนะครับแต่ต้องเลี้ยงก่อนเพราะว่ายอดบนนะครับไม่เดิน นะครับ อันนี้ก็ทรงสวยนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของนะครับรากเราก็คัดออกเนี่ยครับเวลาเราเลือกนะครับเราเลือกเราก็ทำการคัดที่ไม่สวยออก นะครับคัดแยกออก อันนี้ก็จะเป็นอีกของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับก็หมอนทองสองร้อยต้นอันนี้เราคัดไว้หนึ่งร้อยต้นแล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับอีกหนึ่งร้อยต้น ครับพวกนี้ก็เนี่ยครับ มีปัญหาเรื่องของระบบยอดเราก็แยกออก นะครับ นะครับก็ทุเรียนเสริมรากที่เราคัดแยกนะครับ เลือกต้นที่สวยไปนะครับ นี่ครับชุด สวยที่เราเอาออกมานะครับ นะครับลองนี้ก็สี่ร้อยต้นนะครับ ครับช่องนี้ก็สี่ร้อยต้น นะครับแปดชุดชุดละห้าสิบนะแปดห้าสี่สิบครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ นะครับสี่ร้อยเหมือนกันนะครับชุดนี้ก็รอส่งนะครับอ่ารถเข้ามาวันหนึ่งสองวันนี้นะครับเราต้องเตรียมของนะครับมาวางบนพื้นนะครับมาบนพื้นไม่มีระบบน้ำถ้ามันแอร์แรงจริงแล้วก็พรมน้ำนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็เดินทางไกลนะครับไปถึงจันทบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็สวมถุง นะครับรอขึ้นนะครับโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ